สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนชั้นป .6/1 ทุกคนเข้าสู่วิชาวิทยาศาสตร์กับครูทิพย์นะคะสำหรับวันนี้นะคะนักเรียนเราก็จะมาสรุปความรู้เกี่ยวกับความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีอวกาศที่เราได้เรียนไปนะคะนักเรียนแล้วเราก็จะไปดูสักนิดนึงเนาะว่าข้อสอบกลางนะคะนักเรียนหรือข้อสอบวัดผลเนี่ยนะคะนักเรียนเนาะมันออกยังไงบ้างนะคะเกี่ยวกับเทคโนโลยีอวกาศนะคะไม่ว่าจะเป็นข้อสอบสสวทแล้วก็เป็นข้อสอบโอเน็ตนะคะในแต่ละปีที่ครูได้รวบรวมมาให้นะคะโอเคก่อนอื่นนะคะเราไปทบทวนกันสักนิดนึงเนาะนักเรียนนะคะ ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีอวกาศเนี่ยนะคะนักเรียนจำได้ไหมว่ามันก็เริ่มจากนะคะการ ดูนะคะนักเรียนดูวัตถุท้องฟ้าด้วยตาเปล่าก่อนนะคะมนุษย์เมื่อก่อนเนี่ยไม่มี Google นะคะนักเรียนไม่มีอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมืออะไรในการสำรวจอวกาศหรือนะคะดาวเคราะห์ต่างๆหรือแม้กระทั่งดวงดาวต่างๆที่อยู่บนท้องฟ้านะคะนักเรียนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะคะนักเรียนเนาะ นักวิทยาศาสตร์ก็ได้ผลิตกล้องโทรทัศน์ขึ้นมานะคะนักเรียนโดยนักวิทยาศาสตร์คนแรกนะคะที่สามารถผลิตกล้องโทรทัศน์ชนิดหักเหแสงเป็นคนแรกนะคะนั่นก็คือกาลิเลโอนะคะเคยได้ยินไหมคะนักเรียนกาลิเลโอรู้จักไหมคะ รู้จักไหมเนาะ
ไม่รู้จักครับ
รู้จักนะคะนักเรียนกาลิเลโอกาลิเลอีหรือกาลิเลอีนั่นแหละนะคะนักเรียนเป็นนักวิทยาศาสตร์คนแรกนะคะนักเรียนที่ได้ประดิษฐ์กล้องโทรทัศน์แบบหักเหแสงนะคะนักเรียนเพื่อใช้ในการขยายขนาดภาพของวัตถุบนท้องฟ้านะคะไม่ว่าจะเป็นดวงดาวนะคะนักเรียนหรือดาวเคราะห์ต่างๆที่โคจรเข้ามาใกล้โลกนะคะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เริ่มพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะคะนักเรียนเนาะในเรื่องของการผลิตเทคโนโลยีอวกาศต่างๆขึ้นมานะคะนักเรียนไม่ว่าจะเป็นจรวดนะคะจรวดก็เป็น เรียกว่าเป็นเครื่องยนต์ในการนะคะส่งนะคะนักเรียนส่งอุปกรณ์ขนส่งต่างๆนะคะหรือแม้กระทั่งมนุษย์อวกาศเนี่ยขึ้นไปนอกโลกนะคะขึ้นไปบนอวกาศนั่นเองนะคะก็มีการสร้างดาวเทียมใช่ไหมคะนักเรียนเนาะดาวเทียมมาใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆทางด้านการสื่อสารการโทรคมนาคมนะคะนักเรียนการถ่ายภาพของโลกนะคะนักเรียนเนาะการสำรวจทรัพยากรนะคะนักเรียนหรือแม้กระทั่งนะคะการติดตามแผนที่การติดตาม GPS ต่างๆนะคะที่เรานำมาใช้ประโยชน์ในปัจจุบันนี้นะคะก็เป็นประโยชน์ของดาวเทียมทั้งหมดเลยเนาะดาวเทียมที่คุณครูสอนไปนะคะก็มีอยู่หลากหลายนะคะนักเรียนไม่ว่าจะเป็นดาวเทียมสปุตนิกอันนี้ก็เป็นดาวเทียมดวงแรกของโลกนะคะสปุตนิก1เนาะนักเรียนนะคะดาวเทียมไทยคมนะคะนักเรียนเป็นดาวเทียมดวงแรกของไทยนะคะไทยคมนะ1เนาะนักเรียนไทยคม1เป็นดวงแรกของประเทศไทยเลยนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นในเรื่องของดาวเทียมที่คุณครูเคยสอนไปนะคะนักเรียนเนาะเผื่อออกข้อสอบนะคะนักเรียนอย่าลืมนะคะนักเรียนว่าเจ้าไทยคม 4นะคะนักเรียนไทยคม4ไทยคม6 7และ8นะคะเป็นดาวเทียมของไทยที่ยังคงปฏิบัติหน้าที่อยู่นะคะนักเรียนเผื่อมันออกข้อสอบนะคะนักเรียนยังคงปฏิบัติหน้าที่อยู่เนาะคือ4 6 7และ8นะคะส่วน1 2 3และ5เนี่ยได้ทำการปลดระวางเรียบร้อยแล้วนะคะนักเรียนเนาะปลดระวางก็คือใช้งานไม่ได้นะคะนักเรียนก็กลายเป็นขยะในอวกาศไปนะคะ โอเคเนาะแล้วก็เจ้าทีออสนะคะนักเรียนอันนี้ก็เคยออกข้อสอบมาแล้วนะคะนักเรียนเนาะทีออสก็เป็นดาวเทียมสำรวจทรัพยากรดวงแรกของไทยนะคะนักเรียนอย่าลืมนะคะคือเรื่องเทคโนโลยีอวกาศเนี่ยนะคะนักเรียนข้อสอบที่ออกเนี่ยมันก็คือมีรู้กับไม่รู้อะค่ะเหมือนที่ครูบอกนะคะนักเรียนถ้าเกิดว่าใครที่ชอบอ่านชอบติดตามเกี่ยวกับในเรื่องของเทคโนโลยีอวกาศเนี่ยนักเรียนก็จะได้เปรียบคนอื่นหน่อยนะตรงที่นักเรียนจะมีความรู้รอบตัวแต่คนที่ไม่เคยรู้เลยอย่างเงี้ยนักเรียนหน้า Facebook ของนักเรียนอย่างเงี้ยไม่เคยมีเรื่องราวเกี่ยวกับดาราศาสตร์หรือเทคโนโลยีอวกาศเลยไม่เคยผ่านหูผ่านตาเลยอันนี้นักเรียนก็จะเสียเปรียบนะคะคนอื่นนิดหน่อยนะคะในเรื่องของข้อสอบเรื่องของเทคโนโลยีอวกาศเนี้ยนะคะมีรู้กับไม่รู้เท่านั้นนะคะนักเรียนอ่ะต่อไปนะคะคือยานอวกาศเนาะนักเรียนอย่างที่ครูเคยสอนไปเนาะว่า มีทั้งที่มีมนุษย์คุมขับและไม่มีมนุษย์คุมขับนะคะนักเรียนเนาะยานอวกาศเนี่ยนะคะนักเรียนส่วนใหญ่จะไม่มีมนุษย์คุมขับยานอวกาศที่ต้องเดินทางไปสำรวจดาวเคราะห์นะคะนักเรียนที่อยู่ไกลๆนะคะนักเรียนที่อยู่ไกลๆจากโลกมากๆเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไม่เอามนุษย์นะคะนักเรียนเข้าไปเสี่ยงชีวิตด้วยณตรงนี้นะคะยานอวกาศส่วนใหญ่ก็จะบรรจุนะคะนักเรียนบรรจุหุ่นยนต์อวกาศอีกทีหนึ่งนะคะนักเรียนพอยานอวกาศไปลงจอดปุ๊บนะคะนักเรียนเขาก็จะปล่อยนะคะหุ่นยนต์สำรวจอวกาศเพื่อลงไปสำรวจนะคะบริเวณรอบๆนะคะนักเรียนเขาจะไม่ใช้นะคะแทบจะไม่ใช้มนุษย์เลยนะคะนักเรียนแทบจะไม่ใช้มนุษย์เลยเพราะว่ามันมีความอันตรายแล้วก็มันมีความเสี่ยงอยู่นะคะนักเรียนเนาะมนุษย์นะคะที่ได้ไปนอกโลกเนี่ยได้ไปลงไปเหยียบเนี่ยนะคะนักเรียนก็เป็นที่ดวงจันทร์นะคะนักเรียนที่เยอะที่สุดเนี่ยนะคะนักเรียนดาวเคราะห์อื่นเนี่ยยังไม่มีข้อมูลนะคะว่าได้นำมนุษย์อวกาศนะคะลงไปกับยานอวกาศนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นหุ่นยนต์อวกาศที่ทำหน้าที่แทนนะคะเนาะที่คุณครูเคยสอนไปนะคะอันนี้เป็นอพอลโล 11 สำรวจดวงจันทร์นะคะนักเรียนเนาะโดยสหภาพโซเวียตนะคะโดยสหรัฐอเมริกาเนาะนักเรียนนะคะองค์การนาซานะคะลงไปจอดบนดวงจันทร์ได้สำเร็จเป็นครั้งแรกของโลกนะคะ อันนี้ก็เป็น Voyager นะคะนักเรียน Voyager เนาะไปสำรวจดาวพฤหัสกับดาวเสาร์นะคะนักเรียน Voyager 1 ไปที่ดาวพฤหัสเนาะVoyager 2 นะคะก็ไปที่ดาวเสาร์ยูเรนัสแล้วก็เนปจูนอันนี้ก็เป็นไวกิ้งนะคะนักเรียนยานไวกิ้งที่ไปสำรวจดาวอังคารนะคะดาวอังคารเนาะส่วนใหญ่ค่ะอย่างที่บอกนั่นแหละว่านะคะมนุษย์เนี่ยอยากเข้าไปถึง ดาวอังคารมากกว่าดาวเคราะห์อื่นๆเลยนะคะนักเรียนดาวเคราะห์อื่นๆเนี่ยยังไม่มีดาวดวงไหนไปลงยังไม่มียานอวกาศนะคะไปลงจอดได้นะคะนักเรียนเนาะนอกจากดาวอังคารเหตุผลหลักเนี่ยก็เพราะว่าดาวอังคารเนี่ยมันมีระยะห่างนะคะนักเรียนห่างจากโลกไม่มากนะคะนักเรียนเป็นดาวเคราะห์ที่มนุษย์สำเร็จในการนำยานอวกาศลงไปจอดแล้วให้อะไรนะหุ่นยนต์อวกาศเนี่ยนะคะนักเรียนลงไปสำรวจรอบๆพื้นที่นะคะนักเรียนส่วนดาวเคราะห์อื่นๆเนี่ยยังคงไม่ใช่เป็นการนำยานไปลงจอดที่พื้นผิวได้นะคะนักเรียนยังไม่สามารถทำได้ทำได้แค่วนรอบๆนะคะนักเรียนวนอยู่รอบๆดาวเคราะห์ดวงอื่นเท่านั้นนะคะยังไม่สามารถลงไปจอดบนพื้นผิวแบบนี้ได้นะคะ อันนี้เนาะก็เป็นยานมาร์สนะคะนักเรียนยานสปิริตที่ไปพร้อมกับหุ่นยนต์โรเวอร์เห็นไหมว่ายานมันก็จะ บรรจุหุ่นยนต์อวกาศเอาไว้นะคะนักเรียนไพโอเนียเนาะอันนี้ไพโอเนีย นะคะนี่เทียนเวิร์น1นะคะนักเรียนเป็นยานอวกาศสัญชาติจีนนะคะลงจอดบนดาวอังคารเนาะ อันนี้นักเรียนก็ได้ดูคลิปวิดีโอไปแล้วนะคะและก็เป็นหุ่นยนต์สำรวจอวกาศนะคะที่คุณครูได้อธิบายไปเบื้องต้นเมื่อกี้นี้นะคะ เนาะเมื่อกี้ก็เป็น YouTube นะคะนักเรียนอันนี้เป็นหุ่นยนต์อวกาศของจีนนะคะสัญชาติจีนนะคะที่ลงไปสำรวจดวงจันทร์นะคะ เนาะเมื่อกี้เป็นยานอวกาศเทียนเวินนะคะอันนั้นไปสำรวจดาวอังคารอันนี้เป็นหุ่นยนต์ยูทูนะคะนักเรียนอันนี้ไปลงไปจอดที่พื้นผิวของดวงจันทร์นะคะแยกให้ออกด้วยนะคะระวังข้อสอบจะออกนะนักเรียนเพราะว่า ไอ้เจ้าอะไรนะเทียนเวินเนี่ยมันเพิ่งลงไปจอดที่ดาวอังคารในปีนี้อย่างที่ครูเคยสอนไปเนาะนักเรียนในปีนี้ก็คือ เมื่อกลางปีที่ผ่านมานะคะนักเรียน15 พฤษภาคม 64อันเนี้ยกลัวออกข้อสอบเหลือเกินนะคะนักเรียนถ้าใครจำได้ก็ได้คะแนนไปนะคะนักเรียน ต่อไปนะคะนักเรียนต่อไปเราลองมาช่วยกันนะคะนักเรียนเนาะอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยชั่วโมงที่ผ่านมานะคะครูให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดไปนะคะบางคนเนี่ยทำถูกบางคนก็ทำไม่ถูกนะคะลองมาดูว่าเราผิดเราถูกตรงไหนนะคะมาดูนะคะ สิ่งใดต่อไปนี้เป็นเทคโนโลยีอวกาศกล้องโทรทัศน์ใช่ไหมกล้องโทรทัศน์ใช่หรือไม่ใช่ไหม กล้องโทรทัศน์ใช่เทคโนโลยีอวกาศไหมคะใช่หรือไม่ใช่ ใช่หรือไม่ใช่ นักเรียนตอบว่าอะไรคะ นักเรียนตอบว่า ใช่หรือไม่ใช่ตอบมาเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่นะคะนักเรียนกล้องโทรทัศน์เนี่ยใช่เป็นเทคโนโลยีอวกาศแบบว่าสมัยดึกดำบรรพ์นะคะอย่างที่ครูบอกนะคะว่าจากการที่ดูด้วยตาเปล่าเนี่ยเขาก็พัฒนาขึ้นมานะคะสร้างกล้องโทรทัศน์ขึ้นมานะคะเพื่อใช้ขยายภาพของดาวเคราะห์ต่างๆที่โคจรเข้ามาอยู่ใกล้โลกกล้องถ่ายรูปใช่ไหม อันนี้หลายคนตอบผิด
ไม่ใช่ค่ะ
กล้องถ่ายรูปไม่ใช่นะคะนักเรียนไม่ใช่เป็นเทคโนโลยีอวกาศนะคะนักเรียนกล้องส่องทางไกลใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่นะคะนักเรียนกล้องส่องทางไกล
ใช่
หา
ก็ไม่ใช่นะหลายคนนะคะสองข้อ
เออเออเนาะไม่ใช่
คนลังเลเนาะจรวดใช่ไหมคะจรวดใช่ไหม
ใช่
ใช่ค่ะ
จรวดใช่อันนี้ชัดเจนนะคะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ขนส่งนะคะนักเรียนเนาะยานอวกาศนะคะเรียนหรือมนุษย์อวกาศขึ้นไปนะคะดาวเทียมใช่ไหม ดาวเทียม
ใช่ครับ
ดาวเทียม
ใช่ค่ะ
ใช่นะคะนักเรียนดาวเทียมใช่ยานอวกาศใช่ไหม ใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ครับ
ใช่นะคะนักเรียน
ใช่ค่ะ
โดรนใช่ไหมโดรนที่เขาใช้กันบนโลกเนี่ยใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่
ไม่ใช่นะคะนักเรียนไม่ใช่นะคะนักเรียนเครื่องบินก็ไม่ใช่ดังนั้นนะคะสิ่งที่เป็นเทคโนโลยีอวกาศเนาะก็จะมีกล้องโทรทัศน์มีจรวดมีดาวเทียมและก็มียานอวกาศนะคะเท่านี้นะคะส่วน4อันที่เหลือก็คือไม่ใช่นะคะต่อไปมาดูต่อนะคะมาดูว่าดาวเทียมเนี่ยมีประโยชน์อย่างไร สามารถพยากรณ์อากาศได้ใช่หรือไม่ใช่ ใช่หรือไม่ใช่
ใช่
ใช่เออ
ใช่นะคะนักเรียน
ใช่
ดาวเทียมสามารถพยากรณ์อากาศได้นะคะอย่างที่เคยพูดกับนักเรียนเนาะว่าแอปพลิเคชันต่างๆนะคะนักเรียนในโทรศัพท์นะคะนักเรียนเนาะเป็นแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการดูพยากรณ์อากาศว่าอีก3วันข้างหน้าฝนจะตกไหมนะคะอีก3วันข้างหน้าอากาศจะเย็นลงไหมต่างๆเหล่านี้ใช้ข้อมูลจากดาวเทียมทั้งหมดเลยบอกตำแหน่งบอก GPS ใช่ไหมคะใช่ไหมคะลูก
ใช่ครับ
ใช่ชัดเจนนะคะสังเกตดาวในอากาศ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ไม่
อวกาศ
สังเกตดาวในอากาศ
ไม่ใช่
ใช่ค่ะลูก
ใช่
ใช่นะคะนักเรียนใช่นะคะนักเรียนเนาะ
ค่ะ ใช่มันไม่
สำรวจมลพิษในอากาศ เป็นประโยชน์ของดาวเทียมไหม เป็นหรือไม่เป็น
ไม่ใช่
เป็นค่ะนักเรียนค่ะเป็นนะคะนักเรียนอย่างสมมุติว่าเกิดไฟไหม้อย่างเงี้ยนักเรียนนะคะเกิดไฟไหม้นะคะนักเรียนหรือเกิดปรากฏการณ์อะไรนะที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยหน้าหนาวเนี่ย
อ้าว
อะไรนะเดี๋ยวนะ PM ใช่ไหมนักเรียน PM 2.5 อันเนี้ยนะคะนักเรียนเนาะเวลาเกิดหมอกควันมลพิษอะไรอย่างเงี้ยภาพถ่ายจากดาวเทียมจะสามารถบอกได้ว่าพื้นที่ใดนะคะนักเรียนมีมลพิษนะคะจำนวนมากนะคะมันก็จะเห็นเป็นเหมือน
PM 2.5
นะคะนักเรียนการพยากรณ์อากาศเลยคล้ายๆกันนะคะสำรวจแหล่งทรัพยากรธรรมชาติใช่ไหมใช่ประโยชน์ของดาวเทียมไหมคะ
ใช่
ใช่นะคะใช่
ใช่
ใช่
ค่ะ
สำรวจฝูงปลาในมหาสมุทรใช่หรือไม่ใช่
อันนี้ไม่ใช่ครับ
ใช่หรือไม่ใช่
ไม่ไม่ใช่
ไม่
นักเรียน
ไม่ใช่
ไม่ใช่
คิดว่าใช่ไหมลูก
ครับ ไม่
ใน
ไม่ใช่
โอ้ดูนะ
มหาสมุทรไม่น่าใช่ค่ะ
ไม่ใช่นะคะนักเรียนไม่ใช่เนาะ
อ๋อ
ไม่ใช่นะคะโอเค
นึกว่าจะใช่หมดเลย
นะคะนักเรียน ดังนั้นเนี่ยเนาะอันนี้คือทั้งหมดเนี่ยนะคะ เป็นประโยชน์ของดาวเทียมหมดเลยยกเว้นนะคะการสำรวจฝูงปลาในมหาสมุทรนะคะอันนี้ดาวเทียมไม่สามารถทำได้นะคะนักเรียนเพราะว่ามันอยู่ใต้มหาสมุทรเนาะนักเรียนอ่ะต่อไปนะคะ สิ่งใดเป็นผลมาจากการนำเทคโนโลยีอวกาศมาใช้ประโยชน์ เครื่องกรองน้ำในสระใช่ไหมเคยสอนไปแล้วใช่ไหม
อืม
ใช่ไหมคะ ใช่ไหมลูก ใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่หรอ ใช่นะคะ
ใช่
ใช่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 
นักเรียน ใช่อย่างที่ครูเคยเอาภาพให้ดูไงคะว่าเครื่องกรองน้ำนะคะนักเรียนในอวกาศเนี่ยเขาจะใช้เป็นระบบก็คือว่าเขาไม่สามารถที่จะนำน้ำหลายลิตรเนี่ยนักเรียนขึ้นไปอยู่บนยานอวกาศได้มันหนักมากนะคะนักเรียนเนาะดังนั้นเนี่ยนักบินอวกาศจะอยู่บนยานอวกาศเนี่ยนานมากๆนะคะนักเรียนหลายเดือนหรือเป็นปีเนี่ยนะคะนักเรียนดังนั้นเนี่ยเขาก็จะมีการผลิตเครื่องกรองน้ำโดยนำเอาปัสสาวะนั่นแหละนักเรียนปัสสาวะของนักบินอวกาศนี่แหละนะคะนักเรียนมากรองให้มาเป็นน้ำที่สามารถกลับมาดื่มได้นะเรียนเขาจะไม่เอามัน
ใช่ไง ให้เป็นน้ำครับให้เป็นน้ำใช่ครับ
แบบนี้หนูไม่กล้ากินเลยอะ
เป็นเรื่องตลกนะแต่เป็นเรื่องจริงนะคะเรียนดังนั้นเนี่ย
เป็นเรื่องจริงครับ
น้ำอะไรนะ
โอ้ โห
ดังนั้นเนี่ยนะคะนักเรียนน้ำในสระว่ายน้ำของหนูที่หนูไปว่ายน้ำเหมือนกันนะคะนักเรียนเขาไม่มาเติมน้ำให้หนูทุกวันนะเขาไม่เปลี่ยนนะเอาน้ำนี้ทิ้งอ่ะเอาน้ำใหม่ใส่ไม่ใช่แบบนั้นนะนักเรียนเขาก็จะเอาน้ำจากในสระนี่แหละนะคะผ่านเครื่องกรองน้ำนะคะนักเรียนเนาะปัสสาวะเอ่ยเนาะนักเรียนขี้มูกนะคะน้ำลายเอ่ยนะคะนักเรียนของเพื่อนที่ว่ายน้ำกับหนูเขาก็จะผ่านเครื่องกรองน้ำแล้วก็เอาออกมาให้เป็นน้ำใหม่นะคะเรียนเขาจะไม่สูบน้ำออกนะคะไม่ได้ไม่งั้นน้ำท่วมนะคะพื้นที่นะคะหมดเลยไม่ได้นะคะนักเรียนเนาะ
ไม่กล้า กินเลยอะ
อ่ะสูตรอาหารทารกใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่
ใช่ซีรีแลคซีรีเล็กต่างๆนักเรียนหาถ้าใครมีน้องนักเรียนจะเห็นว่าเดี๋ยวนี้อาหารทารกอ่ะมันคล้ายๆกับอาหารแมวอ่ะที่มันเป็นซองอ่ะใครเคยเห็นบ้างใครมีน้องอ่ะนักเรียนจะเคยเห็นนะคะนักเรียนอ่ะสูตรอาหารทารกอ่ะเขาจะทำมาแบบนั้นนะคะนักเรียนเนาะหูฟังไร้สายใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่
ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่นะคะยางรถยนต์วิบากใช่ไหม
ใช่
ใช่
ใช่นะคะนักเรียนกล้องถ่ายรูปโทรศัพท์ใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่นะคะรองเท้ากีฬาบางรุ่นใช่ไหม ใช่ไหมคะ ลองเดาสิ
ใช
ใช่ไหม่ ใช่นะคะนักเรียนรองเท้ากีฬาบางรุ่นก็ใช่เหมือนกันนะคะนักเรียนอ่ะโอเคอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เป็นผลจากการนำเทคโนโลยีอวกาศมาใช้ประโยชน์บนโลกของเรานะคะอ่ะไปต่อนะคะนักเรียนอ่ะมาดูข้อสอบกันสักนิดหนึ่งนะคะนักเรียนเนาะอันนี้เป็นข้อสอบสสวทนะคะใครที่มีรายชื่อนะคะนักเรียนเนาะที่ ไปสอบสาธิตมชเนี่ยนะคะนักเรียนโรงเรียนสาธิตมชครูแนะนำว่าให้อ่านข้อสอบสสวทเยอะๆนะคะนักเรียนอ่านข้อสอบสสวทเยอะๆนะคะอ่ะลองมาวิเคราะห์นะคะนักเรียนเนาะข้อใดไม่ใช่เทคโนโลยีอวกาศที่เกิดหลังจากเห็นไหมคะที่เกิดหลังจากการสร้างจรวดมันมี keyword คำว่าที่เกิดหลังจากการสร้างจรวด ดาวเทียม เกิดก่อนหรือเกิดหลังจรวด ดาวเทียมเกิดก่อนหรือเกิดหลัง
ดาวเทียม
จำได้ไหมจำ
เกิดก่อน
จรวดจรวดเกิดก่อนครับจรวดเกิดก่อน
ได้ไหม จรวดเกิดก่อนใช่ไหมดังนั้นถูกหรือผิดข้อหนึ่ง
เอ้า
นักเรียนอ่านนักเรียนลองอ่านช้อยแล้วนักเรียนคิดว่าอะไร1
ผิด
2 3 4ที่เกิดที่ไม่ใช่นะคะนักเรียนไม่ใช่เทคโนโลยีที่เกิดหลังจากจรวดแสดงว่ามันต้องเกิดก่อนจรวดจะเกิดขึ้นมา1 2 3 4หนูคิดว่าอะไรลูก ข้อนี้ง่ายนะ
เกิดก่อนจรวดเอ้ย
เกิดก่อนจรวด
สี่ครับ
ข้อไหนลูก
สี่เลยครับ
ข้อ
เกิดก่อน ข้อสี่
ข้อ
กล้องโทรทัศน์ขนาดเล็ก
4 ถูกต้อง เก่งมากนะคะนักเรียนข้อ4กล้องโทรทัศน์ขนาดเล็กค่ะอย่างที่ครูบอกเรียงลำดับเลยใช้ตาเปล่าใช้กล้องโทรทัศน์ผลิตดาวเทียมผลิตจรวดเนาะผลิตดาวเทียมนะคะเรียนแล้วก็เป็นยานอวกาศต่างๆไปนะคะนักเรียนอ่ะนะคะนักเรียนเห็นไหมว่าคนที่ฟังครูอธิบายนะคะจะตอบได้นะคะนักเรียน
จังใดนี่
อ่ะไปต่อนะคะนักเรียนไปต่อข้อ2ค่ะ อันนี้ข้อนี้ค่อนข้างง่ายค่ะสสวทนะคะนักเรียนสสวท ป.6 เหมือนกันใครไม่ได้ใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีอวกาศเลย มิ้นใช้ฟังเพลงโดยใช้หูฟังแบบไร้สายใช่ไหม ใช้เทคโนโลยีอวกาศไหมคะ
ใช่ครับ
ใช้ไหม
ใช่
ใช้ค่ะ
ใช้ พิมพ์กินยาปฏิชีวนะรู้จักยาปฏิชีวนะไหม
ไม่รู้จักครับ
ไม่รู้จักเหรอ ยาปฏิชีวนะต้องกินให้หมดอ่ะคล้ายๆกับยาฆ่าเชื้อ
ไม่รู้จักค่ะ
นะคะนักเรียนถ้าไม่กินจนหมดเนี่ยนะคะมันจะเกิดอาการดื้อยานะคะนักเรียน
อ๋อ
เนาะ ใช่หรือไม่ใช่เนี่ยเทคโนโลยีอวกาศยาปฏิชีวนะ
ไม่ใช่ครับ
สาธิตบอกว่าไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
ไปดูข้ออื่นก่อนเนาะนุ่นใช้เครื่อง GPS ชัดเจน เพื่อวางแผนในการเดินทาง ใช่เทคโนโลยีอวกาศไหม
GPS
ใช่ไหม
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่นะคะ
ใช่ครับ
ภูมิรับประทานทุเรียนแห้งแบบแช่แข็ง freeze drying
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่นะคะเรียนอันนี้เป็นเหมือนพักทอดเนี่ย
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ลูกนะคะดังนั้นข้อไหนไม่ใช่ตอบข้อ
สอง
2
สอง
สองค่ะ
นะคะนักเรียนข้อ2ยาปฏิชีวนะไม่ใช่เป็นเทคโนโลยีอวกาศนะคะนักเรียนโอเค นะคะอ่ะไปต่อเนาะข้อ3ค่ะ ข้อ3นักเรียนใช้สิ่งใดในการศึกษาวัตถุบนท้องฟ้าด้วยตนเองด้วยตนเองนะจ๊ะด้วยตนเองอันนี้เป็นโอเน็ตปี 50 หนูยังไม่เกิด
กล้องโทรทัศน์ครับกล้องโทรทัศน์
กล้องโท
ตอบค่ะ1 2 3หรือ4
รทัศน์
กล้องโทรทัศน์
ตอบว่าข้อ่
สี
สี่ค่ะกล้องโทรทัศน์
สี่ครับสี่ครับ
เห็นพร้อมกันนะคะว่าข้อ4ถูกต้องนะคะนักเรียนข้อ4ถูกต้องนะคะนักเรียนเนาะเพราะว่าอย่างอื่นเนี่ยนะคะนักเรียนไม่สามารถทำได้ด้วยตัวเองสักอย่างนะคะนักเรียนเนาะโอเค นะคะ อ่ะไปต่อข้อ4นะคะนักเรียนดาวเทียมที่ใช้ในการสื่อสารระหว่างประเทศคือดาวเทียมดวงใด keyword อยู่ที่คำว่าสื่อสารดาวเทียมสื่อสารต้องเป็นดาวเทียมอะไรเท่านั้นเห็นปุ๊บตอบปั๊บตอบข้อ อะไรลูก
ดาวเทียม โทร
ข้อนี้ง่ายมากโอเน็ตปีอะไรเนี่ยโอเน็ตปีอะไรเนี่ย
คมนาคมค่ะ
โอเน็ตปี51อ่ะ
51
ง่ายมากตอบเลยค่ะ
หกครับข้อหนึ่ง
ตอบข้ออะไรคะ
ข้อสอง
ข้อ
สองอ่ะ
จำไว้คำว่า
สอง
คมนาคมโทรคมนาคมแปลว่าสื่อสาร
สองครับ
โดยตรงนะคะนักเรียนคือข้อ2นะคะนักเรียนเนาะอุตุนิยมวิทยาดาวเทียมอุตุนิยมวิทยาใช้ในการอะไรคะใช้ในการอุตุ
หนึ่ง นา เย่ พยากรณ์อากาศค่ะ
พยากรณ์ นะคะนักเรียนเนาะ ดาวเทียมสำรวจทรัพยากรนะคะนักเรียนอันนี้ก็นะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นนะคะเกี่ยวกับกรมป่าไม้นะคะนักเรียนเนาะที่ใช้นะแล้วก็เป็น
ก็สำรวจป่าไม้
ธรณีวิทยานะคะนักเรียนแล้วก็สำรวจภูมิศาสตร์นะคะเรียนอันนี้ก็นะคะนักธรณีวิทยาใช้นะคะนักเรียนเนาะโอเคดังนั้นข้อนี้เนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะคะลูก ต่อไปนะคะนักเรียนไปดูข้อสุดท้ายข้อนี้ค่ะนักเรียนค่ะ ตอนนั้นป.6 สอบตอนนั้น ตายกันละเนระนาดเพราะข้อนี้ข้อเดียว เพราะข้อนี้ข้อเดียว มาดูนิดหนึ่งข้อใดข้อมูลใดต่อไปนี้ได้มาจากการสำรวจนะคะโดยใช้กล้องจันทรานักเรียนคะตายกับคำว่ากล้องจันทรากันทั้งประเทศค่ะ
หา
โอเน็ตปี 60 เห็นไหมครูบอกแล้วว่าข้อสอบเทคโนโลยีอวกาศมีรู้กับไม่รู้เท่านั้นหนูรู้ไหมครูถามว่าใครรู้บ้าง
ดวงจันทร์หรือเปล่าครับกล้องสำรวจ
อะไรนะ สาธิตว่าไงลูก
อะไรจันท
อย่าเพิ่งปิดไมค์ไม่
ดวงจันทร์หรือเปล่า
รา
ต้องกลัวไม่ต้องกลัวคุยเป็นเพื่อนครูก่อน
จันทรา
อะไรนะลูกช้าๆลูก
ดวงจันทร์หรือเปล่าครับกล้อง
ดวงจันทร์หรือเปล่า สาธิตบอกว่าดวงจันทร์หรือเปล่านะคนอื่นว่าไงลูกคนอื่นว่าไงคนอื่นว่าไง
โดยใช้
ผมว่า
เห็นไหมเพราะ
กล้อง
มัน
ว่า
จันทรา
ตรวจจับรังสี X ได้ครับ
จันทร์ที่เป็นของนักเรียนจันทราจันทราแปลว่าดวงจันทร์ย่อข้อ 4ค่ะถูกต้องนักเรียนทั่วประเทศตอบข้อ4แต่มันเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
จันทราก็คือดวงจันทร์
ผิด
อ้าว
ผิด
เอาละ
อ้าวแล้วตอบข้อไหนอ่ะ เห็นไหมครูบอกแล้วว่า
ข้อสามคะ
นักเรียนขาโอเน็ตปี61 ตอนนั้นนะ
ใช่ครับข้อสาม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 ครับ
ข้อสาม
ทุกคน
ข้อสามครับ
ไปค้นอินเทอร์เน็ตมาใช่ไหมนะคะทุกคนน่ะนักเรียนตอบ
เออไม่ค่ะ เดามั่ว
ข้ออื่นถูกหมดนะ แต่มาตายข้อนี้ข้อเดียวทั้งประเทศอ่ะนักเรียน ทั้งประเทศตอนนั้นนี่ไม่มีใครได้100เต็มเพราะข้อเนี้ยนักเรียน นะคะถูกต้องค่ะข้อ3นะคะจำไว้ว่ากล้องจันทรานะคะเรียนตรวจพบรังสี
ข้อสาม
X นะคะนักเรียนเนาะตรวจพบรังสี X นะคะนักเรียนเนาะครูมีข้อมูลให้นะคะครูมีข้อมูลให้
จังใจเด็ก
ที่จริงอ่ะมันไม่ได้ชื่อกล้องจันทรานักเรียนค่ะมันชื่อว่ามันอาจจะเป็นชันดราเอ็กเรย์นักเรียนคนไทยคนเมืองก็เลยกล้องจันทรา นักเรียนนะคะนักเรียนก็เลยเข้าใจว่าโอ้ยกล้องจันทราจันทราบ้านฉันคือดวงจันทร์เนี่ยข้อ4เลยนะคะนักเรียนผิดนะคะนักเรียนเนาะผิดอันนี้คือหน้าตาของกล้องจันทราที่ทำให้นักเรียนชั้นป.6
ชันทรา เหรอ
สมัยนั้นตายกันละเนระนาดนะคะนักเรียนเพราะข้อนี้ข้อเดียวนะคะนักเรียนกล้องจันทราดูหน้าตาไว้นะคะนักเรียนเนาะอาจจะไม่ออกกล้องจันทราละครูว่าถ้าออกจะออกเป็นเทียนเวินเป็นยูทูอะไรไปนะคะนักเรียนเนาะนาซานะคะเรียนอันนี้ก็เป็นของนาซานะคะไม่ได้เป็นของไทยเลยชื่อนะคะอย่างที่บอกว่าชันดรานะคะนักเรียนชันดรานะคะคนไทยแปลว่าจันทรานะคะนักเรียนเนาะตรวจจับรังสีเอ็กเรย์ จากดาวยูเรนัสได้เป็นครั้งแรกนะคะนักเรียนเป็นสัญญาณมาจากดาวยูเรนัสนั่นเองนะคะนี่ก็คือเป็น ข้อมูลที่ได้มาจากนะคะกล้องโทรทัศน์อวกาศจันทรานะคะนักเรียนโอเคเนาะ อ่ะ เดี๋ยวนะคะ ไม่ไปแล้วแสดงว่าตึกแล้วอ่ะนะคะโอเคนะคะวันนี้ก็ได้ให้ข้อมูลนักเรียนไปนะคะนักเรียนเราได้ลองทำข้อสอบนะคะเกี่ยวกับเป็นข้อสอบกลางนะคะหลายข้อเลยนะคะนักเรียนก็หวังว่านักเรียนก็จะได้ประโยชน์ได้ความรู้เพิ่มขึ้นนะคะนักเรียนเนาะ แล้วเดี๋ยวนะคะนักเรียนเนาะงานภาระงานในวันนี้ก็คือการทำแบบทดสอบท้ายหน่วยแต่ครูก็มีการพัฒนาของครูแล้วนะนักเรียนเนาะเป็นการทำแบบทดสอบนะคะ ท้ายหน่วยแบบออนไลน์ค่ะนักเรียนหาแบบออนไลน์หนูทำไปปุ๊บอย่าลืมเขียนชื่อเขียนชั้นนะคะนักเรียนเนาะทำไปปุ๊บถึงข้อ10ปุ๊บนะคะนักเรียนกดปุ่มยืนยันให้เรียบร้อยนะคะเรียนพอกดปุ่มยืนยันปุ๊บมันก็จะบอกว่าส่งคำตอบเรียบร้อยใช่ไหมให้นักเรียน capture หน้าจอตรงนั้นนะคะนักเรียนต้องกดปุ่มด้วยนะนักเรียนต้องกดปุ่มด้วยนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ลองดูก่อน เดี๋ยวลองเข้าดูก่อนนะ แป๊บหนึ่ง อันนี้มันยังเป็นการแก้ไขของครูได้อยู่ ไม่เป็นไรนะคะนักเรียนเนาะให้เรียนเข้าใจว่าพอนักเรียนทำไปถึง10ข้อปุ๊บมันจะมีปุ่มสีม่วงๆอยู่ใต้เนี่ยค่ะนักเรียนต้องกดปุ่มสีม่วงด้วยนะนักเรียนกดไปปุ๊บมันก็จะขึ้นว่าส่งคำตอบแล้วเหมือนเราสอบอะค่ะนะคะนักเรียนเนาะแล้วให้นักเรียน capture หน้าจอตรงนั้นนะคะเขียนชื่อเขียนชั้นเขียนเลขที่เพื่อยืนยันว่านักเรียนทำข้อสอบเสร็จแล้วนะคะนักเรียนเนาะแล้วส่งลงในอัลบั้มวิทยาศาสตร์ครูทิพย์ได้เลยโอเคไหมเข้าใจไหมคะเข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมคะ นักเรียนเข้าใจไหมคะได้ยินไหมคะลูก
เข้าใจครับเข้าใจครับ
เข้าใจนะคะโอเคนะคะใครมีคำถามที่จะสอบถามบ้างไหมคะมีไหมคะ
เข้าใจครับ ไม่ครับไม่มีครับ
ถ้าไม่มีแล้วนะคะคุณครูก็ต้องขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะสวัสดีค่ะ